สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจอยอุไรวันทั่วจบค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ได้ค่ะ นักเรียนคะ เรามาช่วยคุณครูเปรียบเทียบจำนวน 5,558 กับ 4,852 หน่อยสิคะ นักเรียนสังเกตเห็นเหมือนคุณครูไหมคะ ว่าจำนวน2จำนวนนี้เป็นจำนวน 4 หลักเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ เราจะมาพิจารณาจำนวนที่อยู่ซ้ายสุดก่อนนะคะ จำนวนที่อยู่ซ้ายสุดของเราก็คือหลักพันใช่ไหมคะ 5,558 5 ในหลักพันมีค่าเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ เท่ากับ 5,000 4,852 4 ในหลักพันมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ 4,000 ค่ะ ซึ่ง 5,000 มากกว่า 4,000 ดังนั้น 5,558 จะมากกว่า 4,852 หรือ 4,852 น้อยกว่า 5,558 ค่ะ เรามาช่วยกันเปรียบเทียบกันต่อนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า 43,230 กับ 43,195 เป็นจำนวน 5 หลักเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องดูทางซ้ายสุดก่อนนะคะ นั่นก็คือหลักอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ หลักหมื่น ในหลักหมื่นมีค่าเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ 40,000 แต่2จำนวนนี้จะมีตัวเลขเท่ากันใช่ไหมคะ คือหลักหมื่นจะเป็นเลข 4 ทั้ง2จำนวนเลย จึงมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็ต้องดูหลักต่อไปทางขวามือของเราคือหลักพันใช่ไหมคะ หลักพันในที่นี้ทั้ง2จำนวนก็จะมีตัวเลขเดียวกัน นั่นก็คือตัวเลข 3 3 ในหลักพันมีค่า 3,000 ซึ่งจะเท่ากันอีกนะคะ จากนั้นเราจึงต้องดูไปในหลักถัดไป หลักถัดไปของเราก็คือหลักร้อยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หลักร้อย 43,230 2 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 200 43,195 1 ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ 1 ในหลักร้อยก็จะมีค่า 100 ซึ่ง 200 มากกว่า 100 ดังนั้น 43,230 จะมากกว่า 43,195 หรือ 43,195 น้อยกว่า 43,230 ค่ะ มาสรุปพร้อมกันนะคะนักเรียน จากการเปรียบเทียบ 5,558 กับ 4,852 พบว่า 5,558 มากกว่า 4,852 จำนวน 2 จำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ เราจะต้องมาดูจำนวนที่ค่าของเลขโดดในหลักที่อยู่ซ้ายมือสุดมากกว่าจะมากกว่าค่ะ ก็เช่นตัวอย่างที่เราทำไปนะคะ หลักเท่ากันก็จะดูจำนวนที่อยู่ซ้ายมือสุดก็คือเลข 5 กับ 4 ใช่ไหมคะ 5 กับ 4 จำนวนไหนมากกว่าคะ 5 มากกว่าดังนั้น 5,558 ก็จะมากกว่า 4,852 ค่ะ จากการเปรียบเทียบจำนวน 43,230 กับ 43,195 นะคะ พบว่า 43,230 มากกว่า 43,195 นะคะจำนวน 2 หลัก จำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักนั้นอยู่ทางซ้ายมือสุดมีค่าเท่ากัน ให้พิจารณาค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางด้านขวา ทีละหลักนะคะ ค่าของเลขโดดของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่าเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อทดสอบความเข้าใจนะคะ ลองมาทำใบงานกันค่ะ สำหรับชั่วโมงที่ 6 นะคะ เป็นใบงานที่ 8 เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน ก็จะมีข้อ 1 เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ให้นักเรียนนำเครื่องหมายมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ นักเรียนต้องดูด้วยนะคะ ว่าตัวเลขของนักเรียนมีจำนวนมากกว่าตัวหลัง หรือจำนวนน้อยกว่าตัวหลัง ถ้าจำนวนมากกว่าตัวหลังนักเรียนควรที่จะใส่เครื่องหมายใดคะ ใช่ค่ะ เครื่องหมายมากกว่า แต่ถ้าตัวข้างหน้าของนักเรียนน้อยกว่าตัวด้านหลัง นักเรียนควรที่จะใส่เครื่องหมายใดคะ ใช่ค่ะ ควรที่จะใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ มาดูข้อ 2 กันค่ะ เปรียบเทียบจำนวนโดยให้เครื่องหมายแบบนี้มานะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายลงไปใน สี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ